นี่คำก็โง่สองคำก็โง่อะ แล้วใครฮะที่ไม่ยอมให้ฉันไปรับหน้าบริษัท กลัวคนเขาจะเห็นและหาว่ากลัวเมีย
อะไรกันวะ รู้ไหมว่าพี่ตื่นมาพี่ต้องกินข้าวเช้าอ่ะเดี๋ยวมันจะเป็นโรคกระเพาะ
คือช่วงนี้เฟียพักผ่อนน้อยอะ หน้าก็โทรมสภาพดูไม่ได้เลยอะเฟียกลัวพี่อาร์ตจะอายเพื่อนอะ
นี่มาอะไรกันวะเนี่ย คนนึงรีบๆอยู่ เฮ้ย นี่เฟีย เธอไม่แหกตาดูบ้างเหรอว่านี่มันจอดได้ไม่ได้อะ
ใจเย็นๆสิพี่เดี๋ยวเราค่อยไปที่สน.กันก็ได้ เรื่องแค่นี้เอง
เรื่องแค่นี้เหรอ เธอรู้ไหมมันเสียทั้งเวลาเสียทั้งสุขภาพจิตแล้วเนี่ยแดดมันก็ร้อน แทนที่ฉันกลับบ้านมาเนี่ยจะได้เข้าบ้าน เพราะความโง่ของเธอแท้เลยนะ
นี่คำก็โง่สองคำก็โง่อะ แล้วใครฮะที่ไม่ยอมให้ฉันไปรับหน้าบริษัท กลัวคนเขาจะเห็นและหาว่ากลัวเมีย ฉันเลยต้องมาจอดข้างทางแบบนี้ไง
ทำผิดแล้วยังมาโทษคนอื่นอีกหัดโทษตัวเองซะบ้างนะ
แล้วใครที่มันผิดแต่ไม่ยอมรับผิดอะฮะ ตัวเองผิดมีแต่โทษคนอื่นมีปัญหาแทนที่จะช่วยกันแก้อะโทษคนอื่นแต่ไม่เคยโทษตัวเองอะ
นี่เฟีย ฉันชักจะหมดความอดทนกับเธอแล้วนะ
เออฉันก็หมดความอดทนแล้วเหมือนกัน งั้นเลิกกันเถอะ
นี่ เธอพูดอะไรออกมาเธอรู้หรือเปล่าเนี่ย
รู้ดิ พอกันทีกับผู้ชายแบบนี้
นี่เฟีย ไปดิ โอ้ยฉันหาคนที่ดีกว่าเธออีก เว้ย
การที่เราไม่เคยอยู่ในสายตาของคนที่เรารัก มันทำให้ฉันกลัว กลัวที่จะเริ่มใหม่กับใครอีกครั้ง
เฟีย เฟียเห็นกล่องเครื่องมือพี่ไหมอ่ะพอดีพี่หาทั่วบ้านแล้วหาไม่เจอเลยอ่ะ
พี่อาร์ตเฟียว่าเฟียลืมไว้ที่ออฟฟิศเก่าแน่เลยอะค่ะงั้นเดี๋ยว เฟียไปยืมข้างบ้านให้ก่อนนะคะพี่อาร์ตรอแป๊บนึงนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฟียไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยววันไหนผ่านออฟฟิศค่อยไปเอาก็ได้เรื่องแค่นี้เอง เดี๋ยวพี่อ่ะเอาทีวีนะตั้งโต๊ะแล้วดูกันแบบนั้นก็ได้ ยังไม่เจาะ ไม่เป็นไรนะ
เฟีย เฟีย
ฮะ ว่าไงพี่แชมป์
เรียกไม่ได้ยินไง ทำกับข้าวเสร็จยัง พี่หิว
ยังเลยอ่ะนี่เฟียกะว่าล้างจานเสร็จแล้วจะรีบทำให้
อะไรกันวะ รู้ไหมว่าพี่ตื่นมาพี่ต้องกินข้าวเช้าอ่ะ เดี๋ยวมันจะเป็นโรคกระเพาะ
นี่ตั้งแต่เช้าเฟียยังไม่ได้พักเลยนะพี่แชมป์ แต่งั้นพี่แชมป์รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเฟียรีบไปทำให้
ไม่ลงไม่รอเว้ย คนหิวมันรอได้เหรอ ใช้สมองบ้างนะ ออกไปกินข้างนอกก็ได้
เฟีย เฟีย
อ่าคะ
เป็นอะไรเนี่ย
ไม่ได้เป็นไรค่ะ
เฟีย เพื่อนพี่มันโทรมาชวนไปกินข้าวอ่ะ มันเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัด เฟียไปกับพี่นะ
พี่อาร์ตพี่อาร์ตไปกินข้าวกับเพื่อนเถอะเดี๋ยวเฟียต้องเคลียร์นู่นเคลียร์นี่อีกหลายอย่างเลยอะ
โอ้โหไม่เอาสิเฟียพี่อยากให้เฟียไปด้วยอ่ะนะนะนะเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวพี่ช่วยเคลียร์นะนะ
คือช่วงนี้เฟียพักผ่อนน้อยอะ หน้าก็โทรมสภาพดูไม่ได้เลยอะเฟียกลัวพี่อาร์ตจะอายเพื่อนอะ
เฟีย พี่ยังไม่เคยอายใครหรอกนะต่อให้เฟียจะโทรมเฟียจะไม่สวยยังไงอ่ะ พี่ก็ไม่อาย เพราะว่าเฟียเป็นแฟนพี่ และพี่ก็มองว่าเฟียเนี่ยสวยที่สุดในโลกเลย แล้วพี่ก็ไม่คิดด้วยไม่สนใจด้วยว่าใครเขาจะคิดยังไง
เฟีย ทำไมมันช้าแบบนี้วะ เฟีย ทำไมถึงช้าแบบนี้อ่ะ
เฟียขอโทษนะคะพอดีเฟียมัวจะทำงานบ้านเพลินไปหน่อยอะ
แล้วนี่อะไรของเธอ ฉันจะพาเธอออกไปกินข้าวกับเพื่อน ทำไมมันช้าแบบนี้ แล้วนี่แต่งตัวอะไร แต่งตัวอย่างคนตัดอ้อยอ่ะ ฉันก็อายเพื่อนแย่ดิวะ
เฟียขอโทษนะพี่แชมป์ คือช่วงนี้เฟียทำนู่นทำนี่หลายอย่างอะเลยไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเองเท่าไหร่อะ อืม งั้นเดี๋ยวเฟียไปแต่งตัวแต่งหน้าทำผมใหม่ก่อนนะ
ไม่ต้องอ่ะ ใครจะไปรอวะมันเสียเวลา ฉันว่าเธอไม่ต้องไปแล้ว ขืนไปเนี่ยก็ไปสร้างความอับอายให้กับฉันมากกว่า
เออแต่ว่า
ไม่ต้อง ฉันบอกว่าไม่ต้องไปก็ไม่ต้องไป นู่น ไปหาอะไรกินในครัวนู่น เดี๋ยวฉันเนี่ยไปหาผู้หญิงที่แต่งตัวสวยๆข้างหน้าดีกว่าวะ
เฟีย
คะ อ๋อ ค่ะงั้นเดี๋ยวพี่อาร์ตลงไปรอเฟียข้างล่างนะคะเดี๋ยวเฟียตามไป
จ้ะ
พี่แชมป์ร้านนี้แหละฝ้ายอยากกินร้านนี้
พามาร้านอะไรอ่ะร้อนก็ร้อนแอร์ก็ไม่มีโอ้ย
โอ้ยพี่ นี่ร้านดังในโซเชียลเลยนะ เขาบอกว่าอร่อยกัน ฝ้ายก็อยากจะมาลองกินบ้างอะ
ฝ้ายจะบ้าปะเนี่ยให้พี่กินก๋วยเตี๋ยวทุกวี่ทุกวันดูหน้าเนี่ยเป็นเส้นอยู่แล้ว
โอ้ยก็กินวันนี้อีกสักวันหนึ่งนะ ไม่เห็นเป็นไรเลยเรื่องเล็กน้อยแค่เนี้ยทำไมต้องโมโหด้วยอะ
เรื่องเล็กเหรอนี่มันเรื่องใหญ่ สมองแกนี่หัดคิดบ้างนะอย่างโง่
เฮ้ย นี่แกด่าฉันโง่เลยเหรอวะฮะอีบ้าแค่ชวนมากินก๋วยเตี๋ยวแค่นี้ต้องด่าโง่เลยไง
ก็เออดิวะ ไม่น่ามีเมียโง่อย่างนี้เลย
โอ๊ยกูนี่แหละไม่น่ามีผัวโง่อย่างมึงเลยมึงอะโง่จริงโง่ยันเหี่ยวโง่ยันโคตรเลยมึงโอ๊ย
มึง
เฟีย
ไอ้กูเลยไป
คะ
เป็นอะไรอ่ะ อย่าไปสนใจเรื่องชาวบ้านเลยกินถอเถอะ อร่อยไหม
อร่อย ฉันโชคดีเหลือเกินที่กล้าเดินออกมาจากชีวิตผู้ชายคนนั้น จนทำให้ฉันได้เจอผู้ชายดีๆแบบพี่อาร์ต